ตอนที่371เข้าสู่เขตแรก1ในเวลาเดียวกับที่ฟางผิงเข้าพักในโรงเตี๊ยม ห่างจากเมืองจู้หลิวออกไป100 ลี้เงาสามร่างวูบวาบราวกับฟ้าแลบเคลื่อนที่ผ่านอากาศอย่างว่องไวหลี่ฮันทรงหอบหายใจอย่างหนักเอ่ยด้วยใบหน้าขุ่นเคืองบอกให้พวกนายรักษาบาดแผลรันจะทำการใหญ่ให้ได้ตอนนี้เป็นไงล่ะ ด้านหลังมียอดฝีมือนับสิบคนกำลังไล่ตามข้าหลี่ฮันทรงไม่ใช่คนโง่อีกฝ่ายสามารถตามมาหาพวกเขาได้อย่างรวดเร็วทั้งไล่ตามไม่ลดละอยู่ตลอดแม้จะซ่อนก็หาเจอได้ทันทีอันที่จริงเขาตระหนักถึงอะไรบางอย่างได้เช่นกัน เห็นหวังจินหยางและฉินเฟิงงอชิงแบกสัมภาระใบใหญ่อยู่ข้างหน้าหลี่ฮันซองอดเอ่ยไม่ได้ทิ้งไปเถอะไม่งั้นคงหนีไม่พ้นสักที ไม่ทิ้งฉินเฟิงงอชิงแค่นเสียงอย่างไม่พอใจจะตายเอานะ ถึงตายก็ไม่ทิ้งหลี่ฮันทรงเผยสีหน้าขมขื่นอยากได้เงินจนไม่สนใจชีวิตแล้วหรือไง หากยังไม่ทิ้งอีกต้องตายจริงๆแน่หวังจินหยางยังดูน่าเชื่อถือกว่าฉินเฟิงงอชิงตอนนี้หอบหายใจว่าเอาหินพลังงานก้อนนั้นออกมาพวกเราวิ่งไปด้วยดูดกลืนไปด้วยดูดกลืนได้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นหลี่ฮันซองอดเอ่ยไม่ได้หินพลังงานก้อนนั้นความบริสุทธิ์ไม่พอมีสิ่งเจือปนมากเกินไป ไม่เป็นไรดูดกลืนให้มากหน่อยค่อยไปชะล้างพลังงานที่สกปรกออกไปอีกที หวังจินหยางเห็นได้ชัดว่ามีประสบการณ์เอ่ยอย่างรวดเร็วแม้จะสิ้นเปลืองอย่างหนักแต่ไวกว่าฝึกวิชาด้วยตัวเองอยู่แล้ววางใจเถอะไม่มีผลกระทบภายหลังหรอก งั้นหลี่ฮันซงยังพูดไม่ทันจบฉินเฟิงงอชิงก็ควักหินพลังงานออกมาเริ่มดูดกลืนอย่างบ้าคลั่งแล้ว ส่วนสิ่งเจือปนมีมากแล้วว่าจะยังไงตอนนี้ดูดกลืนให้มากหน่อยกลับไปค่อยเสียเวลาชำระล้างก็เพียงพอแล้วยังไงก็เร็วกว่าฝึกวิชาเองเป็นไหนๆหวังจินหยางไม่ชักช้าเช่นกันเข้าไปจับหินพลังงานเอาไว้รีบดูดกลืนพลังงานหลี่ฮันซงเห็นแบบนั้นก็เอ่ยไม่ได้เหลือที่ว่างให้ฉันหน่อยพวกนายวิ่งเร็วขนาดนั้นฉันตามไม่ทันแล้ว ฉินเฟิงงอชิงหันหน้ามาเผยสีหน้าดูแคลนอยู่บ้างพอครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้ก็ยิ้มขึ้นมาไม่มองอย่างดูแคลนอีก วิ่งช้าถึงจะดีวิ่งเร็วหัวเหล็กของหลี่ฮันซงก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วนะสิหลี่ฮันซงวิ่งตามขึ้นมาอย่างยากลำบากจับหินพลังงานเอาไว้ดูดกลืนพร้อมหอบหายใจว่าเดี๋ยวทิ้งหินพลังงานแล้วหาสักที่ซ่อนตัวสักวันสองวันเถอะดูว่าฟางผิงจะมาตามมาหาพวกเรา พอเถอะคาดหวังให้เขาตามมาหาพวกเรานายคิดว่าเขาจะมาหาพวกเราจริงๆหรือไงเจ้าหมอนั่นบางทีตอนนี้อาจจะเดินเล่นอย่างสบายใจเฉิบอยู่ที่ไหนสักที่แล้ว ฉินเฟิงงอชิงพูดแทงใจดำว่ารอเขามาหาพวกเรายังไม่สู้ไปรอที่ปากทางเดินจะดีกว่าตอนนี้อาจจะแฝงตัวเข้าไปในเมืองอยู่ดีกินดีแล้วก็ได้ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งไม่เชื่อก็ช่างฉินเฟิงงอชิงรู้สึกว่าถ้าตัวเองมีวิชาลับนั้นของฟางผิงคงแฝงตัวเข้าไปในเมืองนานแล้วใครยังจะมาวิ่งเตร็ดเตร่อยู่ในป่า แม้หลี่ฮันซงจะคิดว่าฉินเฟิงงอชิงพูดเกินจริงไปหน่อยแต่นึกถึงฉินเฟิงงอชิงและหวังจินหยางสองคนนี้นึกเชื่อมโยงไปหาฟางผิงที่สนิทกับสองคนนี้อีกทีอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เฮ้อครั้งนี้ไม่คอวรมาจริงๆหลี่ฮันซงถอนหายใจไว้ใจไม่ได้สักคน เส้นประยาวฟางผิงคลานอยู่ใต้เตียงยกแผ่นหินที่อยู่ใต้เตียงขึ้นใช้พลังจิตใจอย่างเชิงเล็กน้อยก่อนจะม่านตาหดเกร็ง ใต้ดินมีรากต้นไม้อยู่ฉันว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ เขาใช้พลังจิตใจกวาดสำรวจรากต้นไม้ที่เปี่ยมด้วยพลังงานใต้ดินเหมือนจะมีปฏิกิริยาเล็กน้อย อย่าลืมว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองชั้นในอยู่หลายพันเมตร เมืองชั้นในกว้างขนาดนั้นรากหลักของต้นไม้ปีศาจต้องไม่อยู่ที่นี่อยู่แล้วอย่างน้อยคงจะห่างจากฟางผิงประมาณ10 ลี้ขึ้นไป จะปลดปล่อยพลังจิตใจและพลังปราณไม่ได้หากกระตุ้นปฏิกิริยาของต้นไม้ปีศาจขึ้นมาคงตายอย่างไม่ต้องสงสัย ตาเฒ่าหลี่ผมน่าจะพาคุณไปใต้ดินด้วยไม่ได้แม้ว่าปราณคุณจะแผ่วเบาลงแล้วแต่ก็ยังคงมีอยู่อาจถูกจู่โจมได้ง่ายเสี้ยวพริบตาคงเสียบคุณเป็นเนื้อย่างได้แล้ว ผู้ฝึกยุทธถ้ำก็มีคนมาขุดแร่เช่นกันส่วนมากล้วนตายทั้งนั้นนอกจากใต้ดินจะมีรากของต้นไม้ปีศาจยังมีทหารคุ้มกันของเมืองจู้หลิวอีกผมว่าช่วงชิงน้ำแร่พลังงานมาสักส่วนหนึ่งแล้วพวกเราก็หนีกันดีกว่า ถ้าผมกลับมาไม่ได้คุณน่าจะตายอย่างแน่นอนอธิษฐานเอาละกัน ฟางผิงไม่คิดทิ้งตาเฒ่าหลี่ไว้นอกเมืองเขาไม่ได้คุ้นเคยที่นี่ทิ้งไว้นอกเมืองอาจตามมาหาไม่เจอเสมอไปยิ่งไปกว่านั้นยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไปตามมาหาหรือเปล่าพบมาที่นี่จะปลอดภัยกว่าอย่างน้อยก็ไม่ถึงกับถูกสัตว์ประหลาดคาบไปกิน งั้นผมลงไปก่อนละนะ ฟางผิงพูดจบก้อนเนื้อก็ขยุกขยิกอยู่พักหนึ่ง ฟางผิงตบเขาเบาๆกดเสียงว่าอย่าขยับผมตายง่ายขนาดนั้นที่ไหนกันขั้น7ขั้น8ยังไม่ปลอดภัยเท่าผมด้วยซ้ำ เขาสามารถเก็บงำลมหายใจทั้งหมดราวกับสิ่งไม่มีชีวิต ก่อนหน้านี้หากไม่ใช่เพื่อทำให้ดูปกติ เขาไม่มีความจำเป็นต้องรวมอานุภาพพลังงานไว้ที่ผิวด้านนอกด้วยซ้ำ สิ่งไม่มีชีวิตไร้พลังราวกับก้อนหิน โอกาสที่จะถูกค้นพบมีน้อยมาก แน่นอนว่าจะสามารถปิดบังขั้น9ได้หรือเปล่า ฟางผิงไม่รู้เหมือนกันทั้งไม่ได้หาโอกาสลองดูด้วย แต่เวลานี้ทำได้เพียงเชื่อใจระบบ คงจัดอยู่ในผลงานชั้นเยี่ยมของระบบแล้ว ฟางผิงจัดแจงวางแท่นเตียงดีแล้วก็ไม่ได้เอาตาเท่าหลีไว้บนเตียง แต่ทิ้งไว้ที่กำแพงมุมหนึ่งราวกับเป็นของทั่วไป ยิ่งทำแบบไม่จงใจคนจะยิ่งให้ความสนใจน้อย ตาเท่าหลีอธิษฐานให้ตัวเองแล้วกัน เวลานี้ฟางผิงไม่ได้ใช้ดาบขุดแต่ใช้สองมือขุดตรงๆดินที่ถูกขุดออกมาเขาเอาเก็บใส่ช่องเก็บของ ขุดอยู่พักใหญ่คืนดินแข็งกลับบนพื้นแล้วฟางผิงก็ขุดต่อไป ระหว่างทางก็เจอรากโปร่งแสงของต้นไม้บางส่วนเช่นกัน แต่รากพวกนี้ราวกับสิ่งไม่มีชีวิต ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร ฟางผิงระมัดระวังอย่างยิ่งไม่กล้าสัมผัสโดนพยายามหลีกเลี่ยงจากรากต้นไม้ มนุษย์อาจไม่สนใจมดที่ไต่อยู่บนเท้าของตัวเองเสมอไป ตอนนี้ฟางผิงพยายามทำให้ตัวเองไร้ความน่าสนใจยิ่งกว่ามด แบบนี้ถึงจะทำให้ต้นหลิวปีศาจไม่ทันตระหนักถึงตัวเอง ต้องยอมเสี่ยงถึงจะรวยได้ เคลื่อนไหวใต้หูใต้ตาขั้นเก้าหลังจากนี้ก็มีสิทธิ์ให้คุยโวแล้ว ต้นไม้ปีศาจน่าจะอยู่ขั้นเก้าสินะ บางทีอาจเป็นยอดฝีมือในขั้นเก้าด้วยซ้ำ ตอนนี้ตัวเองนับว่ากำลังหลอกล่อใกล้หูใกล้ตาเขา ตื่นเต้นพอหรือเปล่าล่ะ ตลอดทางที่ขุดลงไปฟางผิงไม่ได้เจอแหล่งน้ำเลยดินที่อยู่ข้างล่างแห้งแล้งอย่างเห็นได้ชัด ไม่ชุ่มชื้นเท่าไหร่ มีแหล่งแร่จริงๆด้วยทั้งไม่ได้ลึกจนเกินไป หากแร่พลังงานอยู่ลึกใต้ดินหลายร้อยเมตร ตอนนี้คงจะขุดน้ำออกมาได้แล้ว น่าจะอยู่ใต้นี่แหละ ฟางผิงขุดด้วยมือเปล่าอยู่สักพัก รอจนสัมผัสได้ถึงของแข็งแววตาก็เผยความดีใจแร่พลังงานอยู่ไม่ลึกจริงๆด้วย ตอนนี้ฟางผิงกลายเป็นมนุษย์โคลนไปแล้ว แต่ฟางผิงไม่สนใจเช่นกันกระทั่งดินโคลนยังไม่ขนย้ายขึ้นไป เริ่มมุดตัวไปตามชั้นดินรอบนอก ตอนนี้ฟางผิงเสียดายอยู่บ้างที่ไม่ได้หลอมกะโหลกให้ดี ไม่งั้นหากเหมือนหลี่ฮันซงตอนนี้เขาคงสามารถใช้หัวทุบออกมาเป็นทางเดินได้แล้ว สะดวกจะตายไป มุดตัวไปข้างหน้าตามทิศทางของสายแร่แล้ว แววตาของฟางผิงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่แปลกใจที่ไม่มีใครเข้าไปขุดแร่ใต้ดินได้ ใต้ดินนั้นค่อยๆปรากฏพื้นที่กลวงบางส่วนขึ้นมา ทั้งพื้นที่โดยรอบพวกนี้เต็มไปด้วยรากไม้โปร่งแสงอยู่แน่นขนาด รากไม้พวกนี้ถักทอเป็นกรงขังขนาดใหญ่ ห่อหุ้มสายแร่ทั้งหมดเอาไว้ ดูเหมือนไร้การเคลื่อนไหวแต่พอรับรู้ถึงภัยคุกคามแล้วรากต้นไม้พวกนี้จะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารคนในชั่วพริบตา ตอนที่371เข้าสู่เขตแร่2ผู้ฝึกยุทธถ้ำใจกล้าจริงๆยังมีคนกล้ามาขโมยแร่อีก เมืองเยาจืออเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเมืองของเยามิ่งจะขโมยง่ายกว่าอยู่บ้าง คล้อยหลังจากที่ฟางผิงมุ่งหน้าเข้าไปใต้ดินคล้ายจะมีแสงสว่างขึ้นมา หินแร่พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์บางส่วนส่องแสงบางเบาไม่ใช่แสงที่สะท้อนจากดวงอาทิตย์ หินพลังงานไม่ได้อาศัยแสงนี้แต่ส่องสว่างด้วยตัวมันเอง หินแร่พวกนี้แม้จะไม่ได้มีความบริสุทธิ์สูงแต่จำนวนมากจนไม่อาจคำนวณได้ นี่ไม่ใช่ปัญหาแค่ชิ้นสองชิ้นแต่กองราวกับเป็นภูเขากระจายอยู่รอบทิศทางมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ฟางผิงไม่ได้สนใจมากมายแร่พลังงานพวกนี้ความบริสุทธิ์ต่ำเกินไปทั้งเขาไม่อยากเอาไปด้วยขุดให้ลึกลงไปกว่านี้แล้วค่อยว่ากัน ยิ่งเดินไปข้างหน้าฟางผิงก็ยิ่งระมัดระวังตัวขึ้นเรื่อยๆ พลังงานข้างหน้ายิ่งอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นั่นหมายความว่าใกล้กับในเมืองแล้ว ในเมืองมียอดฝีมือหลายคนแม้ตอนนี้จะอยู่ลึกลงไปใต้ดิน 10-20 เมตรไม่มีคลื่นพลังงานอะไรแต่หากเคลื่อนไหวใหญ่โตถูกคนได้ยินเข้านั่นก็เป็นปัญหาแล้ว ฟางผิงเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังไม่ได้เข้าใกล้แร่พลังงานพวกนั้นแต่ทะลวงเข้าไปตรงโคลนด้านบนแทน แหล่งแร่ที่อยู่ข้างล่างมีรากต้นไม้อยู่แน่นขนาดทั้งดินยังแข็งอยู่บ้างฟางผิงไม่อยากให้เกิดเสียงดังจนเกินไป ขยับขึ้นไปข้างหน้าต่อฟางผิงไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามานานเท่าไหร่แล้วบางครั้งเมื่อรู้สึกผิดปกติก็จะหยุดพัก จนเมื่อเริ่มคลานอีกครั้งกลับพบว่าข้างหน้านั้นว่างเปล่าฟางผิงตกใจยกใหญ่รีบคว้าดินที่กำลังจะร่วงลงไปข้างล่าง ข้างหน้านั้นปรากฏเป็นอีกทางเดินหนึ่งตอนนี้ฟางผิงเข้ามาในพื้นที่ขุดแร่แล้ว ใต้ดินนั้นสว่างไสวไปทั่วแหล่งแร่ของเมืองราชามีการขุดเจาะอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ขาดแคลนแต่อย่างใดไม่งั้นผู้ฝึกยุทธของเมืองราชาคงไม่มีทรัพยากรฝึกวิชาแล้ว ตั้งใจเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งไกลออกไปนั้นได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอยู่เลือนรางอาจจะเป็นทีมลาดตระเวนทั้งอาจจะเป็นคนขุดแร่ด้วยเช่นกัน นี่คือเข้ามาในรังโจรจริงๆแล้วฟางผิงกดความกลัวในใจลงไปค่อยๆลงไปข้างล่างอย่างระมัดระวังใกล้ๆนั้นยังคงมีรากไม้ปกคลุมอย่างแน่นหนาแต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร ลงไปยืนอยู่ภายในทางเดินฟางผิงไม่ได้เข้าไปตรวจดูสถานการณ์ในทันทีแต่รีบปิดปากโพรงข้างบนให้ดูเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น รอจนปกปิดดีแล้วฟางผิงค่อยเดินไปข้างหน้าอย่างระแวดระวัง เดินไปไม่กี่ก้าวฟางผิงก็ตาเป็นประกายอยู่บ้างทางเดินรอบทิศทางมีหินแร่พลังงานฝังอยู่อย่างกระจัดกระจายนี่ยังไม่นับแร่พลังงานที่ถูกขุดออกมาจำนวนมากภายในทางเดิน แต่ความบริสุทธิ์ไม่ได้สูงมากทั้งยังเหมือนจะถูกผ่ามาบ้างแล้ว หรือว่าฟางผิงราวกับตระหนักอะไรได้ผ่านไปพักหนึ่งก็คาดเดาบางอย่างออกคร่าวๆ หินพลังงานความบริสุทธิ์ต่ำที่ขุดโดยผู้ฝึกยุทธพวกนั้นบางทีหลังจากถูกแลกเปลี่ยนแล้วก็ถูกนำมาใส่ในสายแร่ใต้ดินอีกครั้ง ในสายแร่มีพลังงานเต็มเปี่ยมพลังงานที่หลั่งไหลออกมาจากแร่พลังงานที่มีความบริสุทธิ์สูงบางส่วนจะถูกคนของเมืองราชานำมาใช้ฝึกวิชาอีกส่วนหนึ่งจะถูกต้นไม้ปีศาจดูดซับกักเก็บไว้ส่วนหนึ่งกลับกลายเป็นแหล่งพลังงานที่นำมาบ่มเพาะหินพลังงานความบริสุทธิ์ต่ำพวกนี้ หลายปีหลังจากนี้หินพลังงานความบริสุทธิ์ต่ำพวกนี้อาจจะกลายเป็นหินพลังงานฝึกวิชาความบริสุทธิ์สูง สามารถนำมาพัฒนาต่อได้งั้นเหรอไม่แปลกใจที่เมืองราชามีสายแร่ใช้อยู่ตลอดดูท่าผู้ฝึกยุทธถ้ำจะไม่ได้ไร้กฎเกณฑ์ถึงขนาดนั้น สายแร่นอกเมืองราชาถ้าหาเจอก็จะถูกขุดจนเกลี้ยง ส่วนสายแร่ภายในเมืองจะขุดแค่หินพลังงานฝึกวิชาความบริสุทธิ์สูงส่วนหินความบริสุทธิ์ต่ำจะรอให้ดูดกลืนบ่มเพาะพลังงานต่อไปก่อน บางทีทางเดินที่ฟางผิงใช้อยู่นี้อาจจะถูกทิ้งร้างนานแล้ว เวลานั้นอาจจะมีหินพลังงานความบริสุทธิ์สูงอยู่ภายหลังถูกขุดจนหมดแล้วตอนนี้จึงไม่มีร่องรอยของคนอยู่มีแค่หินพลังงานความบริสุทธิ์ต่ำบางส่วนที่ถูกคนโยนทิ้งไว้ภายในทางเดิน หากเป็นเมื่อก่อนเห็นหินพลังงานในใต้ดินเยอะขนาดนี้ฟางผิงไม่สนใจหรอกว่าจะความบริสุทธิ์สูงหรือต่ำคงเก็บขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้ฟางผิงกลับไม่คิดทำแบบนั้น จวบจนเห็นหินพลังงานที่ความบริสุทธิ์แต่ถึงขั้นที่ฝึกวิชาได้ก้อนหนึ่งฟางผิงถึงก้มตัวลงไปตรวจสอบรากไม้ที่อยู่รอบๆอย่างระมัดระวังแล้วก็กัดฟันเก็บหินพลังงานไว้ในช่องเก็บของอย่างรวดเร็ว รากไม้ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวฟางผิงถอนหายใจดูท่ารากต้นไม้นี้ยังไม่ถึงขั้นมีดวงตาสวรรค์ บางทีอาจจะรับรู้ได้ว่าพลังงานสูญหายไปแต่สำหรับสายแร่ขนาดใหญ่ขาดหินพลังงานไปก้อนเดียวอาจไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร ไม่น่าละถึงมีทหารเฝ้าระวังพวกนั้นหวังพึ่งแค่ต้นไม้ปีศาจอย่างเดียวอาจจะถูกคนขุดหมดเกลี้ยงไปนานแล้ว เดินอยู่สักพักหูของฟางผิงก็ขยับเล็กน้อยหลบตัวซ่อนอยู่ในช่องที่นูนขึ้นมาของทางเดิน แนบหูกับกำแพงทางเดินได้ยินเสียงฝีเท้าของทางเดินใกล้ๆอย่างเลือนรางก่อนจะมีเสียงพูดคุยของมนุษย์ถ้ำตามมา น้ำพุแห่งชีวิตใกล้จะเปิดแล้วพวกเรารีบจัดการธุระพวกนี้ให้เสร็จหาสถานที่สักแห่งรอกระแสน้ำพุแห่งชีวิตทะลักออกมาเถอะครั้งนี้อาจจะสามารถทะลวงขั้น5ก็ได้ โอกาสมีไม่เยอะเว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะไปอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุแห่งชีวิตได้แต่ตรงกลางสุดเป็นของพวกท่านอารยะและแม่ทัพรอบนอกก็เป็นของพวกท่านขุนพลพวกเราทำได้เพียงฝึกวิชาอยู่ด้านนอกเท่านั้น แต่ก็ยังดีกว่าก่อนหน้านี้รอถึงขั้น5แล้วหลังจากนี้พวกเราก็สามารถเข้าไปฝึกวิชาในเขตของระดับสูงได้แล้วถึงเวลานั้นจะฝึกวิชาก้าวหน้าเร็วกว่าตอนนี้ บางทีอาจไม่จำเป็นต้องถึงขั้น5ครั้งนี้ขุนพลตายไปหลายคนเพื่อจะชดเชยกำลังที่เสียไปอาจจะให้พวกเราล่วงหน้าไปฝึกวิชาในเขตของระดับสูงก่อนก็ได้ มั่นใจหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นนะอัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ฟังผิงตั้งใจฟังอยู่พักหนึ่งคาดเดาว่าที่นี่น่าจะเป็นอุโมงค์เหมืองรอบนอกที่ถูกทิ้งร้าง เขตใจกลางอย่างแท้จริงเกรงว่ายังจะอยู่ลึกกว่านี้ แต่น้ำพุแห่งชีวิตคงจะอยู่ลึกเช่นกันดูท่าใกล้จะเปิดในเร็วๆนี้แล้ว รออยู่พักหนึ่งเสียงฝีเท้าของฝั่งตรงข้ามดังขึ้นอีกครั้งก่อนจะค่อยๆไกลออกไปฟางผิงจึงเดินออกมาจากช่องนั้นพักอยู่ครู่หนึ่งก็เดินมุ่งหน้าต่อ ใต้ดินกว้างใหญ่ขนาดนี้แม้ว่าจะมีทหารเฝ้าระวังก็คงไม่ได้มีทุกคนทุกแห่งหาโอกาสเข้าไปใกล้เขตใจกลางก่อนค่อยว่ากัน ไม่ถึงเขตใจกลางคงเข้าใกล้น้ำพุแห่งชีวิตไม่ได้ แม้จะขโมยน้ำพุแห่งชีวิตไม่สำเร็จสามารถเอาหินพลังงานบริสุทธิ์สูงไปได้บางส่วนการเดินทางมาครั้งนี้ก็ไม่เสียเปล่าแล้ว ฟางผิงที่ไร้คลื่นพลังงานอยู่ในทางเดินที่เต็มไปด้วยพลังงานจึงไม่เตะตาแต่อย่างใด ฟางผิงเสียดายอยู่บ้างนี่หากมีคุณสมบัติล่องหนได้เขาคงเดินไปถึงเขตใจกลางตรงๆแล้วขโมยน้ำพุแห่งชีวิตใส่ช่องเก็บของศัตรูก็อาจหาตัวเองไม่เจอเสมอไป แม้ว่าตอนนี้คนอื่นจะสัมผัสไม่ได้แต่เขาที่เป็นคนเป็นเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่ยังคงสามารถเห็นด้วยตาเนื้อถือว่าอันตรายอย่างมาก น่าเสียดายพึมพำอยู่ในใจฟางผิงก็เห็นปากทางเดินแล้วเงี่ยหูฟังอยู่พักหนึ่งไม่ได้เสียงผิดปกติเวลานี้ค่อยเดินออกไปอย่างระมัดระวังมองตรวจสอบไปรอบๆแม้จะไม่รู้ว่าเขตใจกลางอยู่ที่ไหนแต่อยู่ท่ามกลางแร่พลังงานไม่จำเป็นต้องคิดมากมายยิ่งเข้าใกล้บริเวณที่หินพลังงานมีความบริสุทธิ์สูงเท่าไหร่พลังงานก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเท่านั้นจุดนี้ฟางผิงยังคาดการณ์ออกมาได้ ตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังเพียงอย่างเดียวคืออย่าถูกคนเห็นเด็ดขาดไม่งั้นคงจะเป็นปัญหาแล้ว ตอนที่372กระรอกดิน1ในเวลาเดียวกันส่วนลึกของถ้ำใต้ดิน ตอนนี้ราชาหลิวไม่อยู่ผู้ที่รับผิดชอบเปิดน้ำพุแห่งชีวิตเป็นอารยะขั้น8คนหนึ่งข้างหลังยังมีแม่ทัพขั้น7อีกหลายคน สงครามเมื่อวานนอกจากพวกคนที่ตายไปแล้วขั้น8 2คนไม่เป็นไรอาการบาดเจ็บฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว แต่ขั้น7พวกนี้ถูกลูกหลงหลายครั้งได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ตอนนี้ทางเดินของดินแดนเกิดใหม่ยังคงรักษาความเสถียรอยู่ตลอดหากดินแดนแห่งการเกิดใหม่ส่งคนมาอีกแม่ทัพที่ได้รับบาดเจ็บพวกนี้คงไม่อาจรบอย่างเต็มกำลังได้แล้ว หากเป็นตามปกติบาดเจ็บแค่เล็กน้อยราชาหลิวและเทพผู้พิทักษ์คงไม่อนุญาตให้เปิดน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อรักษาพวกเขา แต่เวลานี้มีความจำเป็นแล้วน้ำพุแห่งชีวิตจากปากของทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ใจกลางโถงใต้ดินในที่แห่งนี้ ใจกลางโถงใหญ่ใต้ดินกลางอากาศราวกับมีน้ำตกที่โปร่งแสงระยิบระยิบอยู่ น้ำตกหล่นลงมาจากฟ้ากลับไม่ได้ตกสู่ดินแต่พอถึงกลางอากาศก็ชะงักอยู่แค่นั้น ด้านหลังยอดฝีมือขั้น8เป็นแม่ทัพขั้น7คนหนึ่งอดเอ่ยด้วยใบหน้าอิจฉาไม่ได้ถ้าสามารถฝึกวิชาท่ามกลางน้ำพุแห่งชีวิตตลอดเวลาได้บางทีไม่นานพวกเราก็อาจจะสร้างร่างกายที่ไม่บุบสลายได้ เมื่อคำพูดนี้ออกมาแม่ทัพหลายคนที่อยู่ด้านข้างก็เผยแววตาเต็มไปด้วยความปรารถนา น้ำตกที่อยู่ด้านหน้าเป็นพลังงานทั้งหมดที่ท่านเทพผู้พิทักษ์ได้ชะล้างจากแหล่งแร่หลายปีมานี้ หากให้พวกเขาดูดกลืนตามใจปรารถนาบางทีอีกไม่นานพวกเขาก็อาจจะสร้างร่างทองก้าวเข้าสู่ขั้น8ได้ พลังงานเยอะขนาดนั้นถ้าเทพผู้พิทักษ์ไม่ปิดผนึกเอาไว้เมื่อสัมผัสกับโลกภายนอกไม่นานก็จะเปลี่ยนเป็นหินแห่งชีวิตระดับสูงจำนวนนับไม่ถ้วน แม้ว่าสำหรับพวกเขาหินแห่งชีวิตระดับสูงจะเป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน แต่อาศัยการดูดซับพลังงานจากพวกเขาเองถึงสภาพแวดล้อมถ้ำใต้ดินจะเป็นแบบนี้อยากดูดซับพลังงานมากขนาดนั้นบางทีต้องสิ้นเปลืองเวลาหลายร้อยหลายพันปี บทสนทนาของแม่ทัพพวกนั้นยอดฝีมือขั้น8ที่อยู่ข้างหน้าได้ยินเช่นกันกลับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร จะให้พวกนายฝึกวิชาตามใจชอบตลอดเวลาได้ยังไงน้ำแร่แห่งชีวิตพวกนี้เป็นสิ่งที่เทพหลิวรวบรวมดูดซับมาหลายปีชะล้างมาครั้งแล้วครั้งเล่าอันที่จริงก็เพื่อการพัฒนาไปอีกก้าวเตรียมไว้ให้ราชากลายเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสุดยอด เทพหลิวและราชาหลิวอยากจะก้าวไปอีกขั้นจึงเตรียมพร้อมมาโดยตลอด น่าเสียดายที่ยังขาดไปอีกเล็กน้อยท้ายที่สุดก็ไม่อาจเข้าสู่ขั้นสุดยอดได้ ไม่งั้นพลังงานพวกนี้คงมีไว้เพื่อใช้ทะลวงด่านไปนานแล้ว ตอนนี้สามารถเปิดเพื่อให้พวกเขาฟื้นฟูบาดแผลได้ยังไม่รู้ว่าต้องสูญเสียน้ำแร่แห่งชีวิตไปเท่าไหร่หากไม่ใช่ว่ายอดฝีมือจากดินแดนแห่งการเกิดใหม่อาจจะออกมาจากทางเดินได้ทุกเมื่อเดิมทีแทบไม่อาจหวังให้พวกราชาหลิวเปิดให้พวกเขาได้ ระหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันรอบๆน้ำตกพลังงานที่แขวนกลางอากาศก็เกิดระลอกคลื่นขึ้นมา คลื่นที่ไร้รูปร่างเริ่มแผ่ขยายออกไปจะเปิดแล้ว ยอดฝีมือขั้น8กดเสียงพูดออกมาเพื่อไม่ให้น้ำแร่แห่งชีวิตพวกนี้สูญเสียไปอันที่จริงน้ำตกกลางอากาศนั้นถูกห่อหุ้มด้วยพลังจิตใจผนึกไว้ในทางเดินที่มั่นคงอยู่ตลอด สิ่งที่เรียกว่าการเปิดน้ำพุแห่งชีวิตก็คือเปิดประตูออกไปนอกทางเดินพลังจิตใจที่มั่นคงให้พลังงานหลั่งไหลออกมา หลังจากเปิดน้ำพุแห่งชีวิตทุกคนต้องดูดกลืนรักษาบาดแผลด้วยความเร็วอย่างถึงที่สุด ยอดฝีมือขั้น8เอ่ยกำชับท่านเทพผู้พิทักษ์จะประคองกำแพงให้มั่นคงป้องกันไม่ให้กำแพงพังทลายน้ำพุแห่งชีวิตเปิดออกแล้วทุกคนจะต้องเร็วอย่างถึงที่สุดไม่งั้นนายท่านอาจจะปิดทางเดินได้ทุกเมื่อ เปิดช่องว่างหนึ่งบนกำแพงพลังจิตใจที่มั่นคงสถานที่อื่นๆอาจจะพังทลายได้ หากพังทลายพลังงานบริสุทธิ์พวกนี้จะสลายไปบางส่วนอีกบางส่วนจะกลายเป็นหินพลังงานระดับสูงอย่างรวดเร็ว ทั้งต่อให้หินพลังงานจะมีความบริสุทธิ์สูงแค่ไหนก็ไม่อาจสู้กับน้ำแร่พลังงานในตอนนี้ได้ พังทลายเป็นเรื่องง่ายกว่าประคองเอาไว้แม้ต้นหลิวปีศาจจะอยากรักษากำแพงด้านนอกให้มั่นคงแต่แค่ปลดปล่อยน้ำแร่พลังงานให้หลั่งไหลออกจากช่องว่างก็เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองพลังงานอย่างยิ่งแล้ว โดยเฉพาะตอนนี้ที่ราชาหลิวไม่อยู่ในเมืองหากเจอกับสถานการณ์ไม่คาดฝันนั่นก็ยิ่งเป็นปัญหาแล้ว ยอดฝีมือขั้น8กำชับแล้วแม่ทัพพวกนั้นก็รีบเอ่ยทันทีขอบคุณท่านอารยะเฟิงที่ตักเตือน เตรียมตัวให้พร้อมเถอะคนอื่นๆแยกย้ายกันไปรอน้ำพุแห่งชีวิตเปิดออกแล้วดูดกลืนได้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นอาศัยโชคชะตาของแต่ละคน ต่อให้พลังงานเข้มข้นแค่ไหนก็อยู่ที่นายสามารถดูดกลืนได้เท่าไหร่อยู่ดี ดูดกลืนได้น้อยคงไม่เกิดผลเท่าไหร่ ดูดกลืนได้มากย่อยได้ไม่ดีก็มีโอกาสจุกตายได้เหมือนกัน หลายปีมานี้น้ำพุแห่งชีวิตเปิดออกมาแค่3ครั้ง มีหลายคนที่ร่างระเบิดเช่นกันเมื่อคำพูดนี้ออกมาพวกใต้บังคับบัญชาพวกนั้นก็ตอบรับแยกย้ายกันไปกระจัดกระจายอยู่ทั่วโถงใหญ่ ตอนนี้ผู้ฝึกยุทธที่สามารถเข้ามาในโถงใหญ่ได้ต่ำสุดคือขั้น5ปกติจะเป็นขั้น5สูงสุดทั้งหมด ที่เหลือกลับเป็นขั้น6ส่วนผู้ฝึกยุทธขั้น4ขั้น5คนอื่นๆต่างเฝ้าระวังภายในทางเดินข้างนอกทุกครั้งที่น้ำพุแห่งชีวิตเปิดออกจะมีสัตว์ประหลาดใต้ดินบางส่วนออกมาจู่โจมเพื่อดูดกลืนพลังงานเช่นกันสัตว์ประหลาดพวกนี้จะไม่เกรงกลัวลมหายใจของเทพผู้พิทักษ์ แต่สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงจะไม่เสี่ยงตายแบบนี้ปกติมักจะเป็นระดับล่างสติปัญญาไม่สูงนัก เส้นประยาวในตอนที่ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดน้ำพุแห่งชีวิตในโถงนั้น เวลานี้ฟางผิงเข้าสู่พื้นที่ใจกลางแล้วเช่นกันข้างหน้ามีทางเดินหลายเส้นทางทุกเส้นทางจะมีผู้ฝึกยุทธเฝ้าระวังอยู่นอกทางเดิน แม้ฝีมือจะไม่แข็งแกร่งมากแต่ขั้น4มีเยอะที่สุดขั้น5มีไม่กี่คนก็ยังทำให้ฟางผิงปวดหัวอยู่ดี จะเข้าไปยังไงดีฟางผิงขมวดคิ้วแน่นทั้งหลังจากเข้าไปแล้วหากขโมยน้ำแร่บริสุทธิ์มาได้แล้วจะหนียังไงยังเป็นปัญหาเช่นกัน ตอนนี้เขายังไม่แน่ใจสถานการณ์ข้างในว่าเป็นยังไงเลย แต่ข้างในนั้นต้องมีระดับสูงอยู่แน่หากไม่ระวังถูกเจอเข้าแม้จะเก็บงำลมหายใจได้อีกฝ่ายไม่อาจคาดเดาถึงตัวตนของเขาแต่เจอก็แค่ฆ่าทิ้งเท่านั้น นี่ไม่ถือว่าขโมยถือว่าแย่งชิงต่างหากฟางผิงยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวแต่ตอนนี้ลูกธนูอยู่ปลายไม้แล้วไม่ยิงคงจะไม่ได้ ไม่แย่งครั้งนี้เกรงว่าตาเฒ่าหลี่คงไร้หนทางรักษาจริงๆแล้ว แม้จะสามารถช่วยกลับมาได้ประคองอยู่ในสภาวะนั้นนานเกินไปตาเฒ่าหลี่อาจจะทนไม่ได้เสมอไปช่วยกลับมาก็อาจอยู่ได้ไม่นานเท่านั้น ซ่อนตัวอยู่ตรงทางแยกฟางผิงจ้องมองผู้ฝึกยุทธที่เฝ้าทางเดินอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานฟางผิงก็ได้ยินเสียงคนตะโกนน้ำพุแห่งชีวิตจะเปิดออกแล้วทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีป้องกันการโจมตีของสัตว์ประหลาด นายท่านเย่มู่สัตว์ประหลาดใต้ดินถูกเก็บกวาดไปนานแล้วไม่ใช่เหรอคงไม่มีสัตว์ประหลาดมาโจมตีแล้วกระมังน้ำพุแห่งชีวิตไม่ได้เปิดออกง่ายๆท่านว่าพวกเราพอจะฝึกวิชาได้หรือเปล่า หุบปากทำลายเรื่องสำคัญของพวกนายท่านต้องตายสถานเดียวเท่านั้นน้ำพุแห่งชีวิตปิดลงแล้วก็ยังมีเศษน้ำแร่แห่งชีวิตหลงเหลืออยู่ค่อยฝึกอีกทีก็ไม่สาย อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่นายท่านเย่มู่คนนั้นออกไปอย่างรวดเร็วฟางผิงได้ยินผู้ฝึกยุทธที่เฝ้าระวังพวกนั้นโอดครวญขึ้นมา ไม่สามารถฝึกวิชาตอนน้ำพุเปิดได้รอสิ้นสุดแล้วค่อยฝึกวิชาคงไม่อาจดื่มน้ำได้สักอึกด้วยซ้ำ พวกเขากระซิบกระซาบปรึกษากันอีกเดี๋ยวสับเปลี่ยนกันไปฝึกวิชาส่วนเรื่องเฝ้าระวังแซงทำไปก็เพียงพอแล้ว เมืองราชาสร้างมาหลายปีขนาดนี้สัตว์ประหลาดระดับกลางรอบๆแทบจะถูกสังหารไปหมดแล้วระดับสูงก็ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อดูดกลืนน้ำบริสุทธิ์แห่งชีวิตเพียงเล็กน้อยนี้หรอก เส้นประยาวจะเปิดแล้วงั้นเหรอฟางผิงเกาหัวแม้เขาจะไม่รู้เรื่องราวภายในแต่อาศัยข้อมูลจากปากของทุกคนก็สามารถคาดเดาได้หลังจากเปิดแล้วอยากให้เปิดอีกครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่เปิดน้ำพุแห่งชีวิตบางทีอาจจะคว้ามาไม่ได้แล้ว เรื่องนี้ฟางผิงไม่ถึงกับไม่รู้อะไรเลยเช่นกัน การเก็บน้ำแร่พลังงานต้องใช้วิธีที่พิเศษอย่างแน่นอนบางทีอาจจะถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาที่ไหนสักแห่งเขาอาจจะคว้ามาไม่ได้เสมอไป มีแค่ตอนที่เปิดถึงจะมีโอกาสใช่แล้วตอนนี้เจ้าพวกนั้นต่างกำลังหมกมุ่นกับเรื่องเปิดน้ำพุแห่งชีวิตงั้นพื้นที่ที่มีหินพลังงานฝึกวิชาความบริสุทธิ์สูงจะคลายความระวังเหมือนกันหรือเปล่าหากไม่ไหวจริงๆโกยหินพลังงานบริสุทธิ์สูงกลับไปกองหนึ่งไม่ถือว่าขาดทุนแล้ว อีกอย่างเปิดระยะเวลาสั้นขนาดนั้นลงมือได้ยากจริงๆคนของหนานเจียงอาจไม่มาตอนนี้เสมอไปเป็นปัญหาอยู่บ้าง ตอนที่372กระรอกดิน2ฟางผิงถอนหายใจเบาๆมองสำรวจไปรอบด้านครุ่นคิดแล้วจู่ๆก็คว้าดาบผิงไล่วนออกมาหาจุดลับตาคนก่อนจะเริ่มขุดโพรง ที่นี่เป็นเขตขุดแร่แม้ต้นหลิวปีศาจจะจับสัมผัสความเคลื่อนไหวได้ก็คงไม่สนใจหรอกสินะ คงไม่อาจจับสังเกตทุกครั้งที่มีคนขุดแร่ได้ต่อให้พลังจิตใจแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่อาจทำถึงขั้นจับตาดูละเอียดยิบทุกเวลาหรอก ในความเป็นจริงตอนนี้เพื่อเปิดน้ำพุแห่งชีวิตความสนใจของต้นหลิวปีศาจจึงไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วแต่ไปรวมอยู่ที่น้ำพุแห่งชีวิตต่างหาก ตอนนี้แม้ว่าฟางผิงจะฟันรากไม้ขาดต้นหลิวปีศาจก็อาจไม่สนใจเขาเสมอไป ไม่เสียแรงที่ดาบผิงไล่วนเป็นผลงานชั้นยอดในหมู่อาวุธระดับ A แม้ข้างล่างจะเป็นแร่พลังงานและหินเต็มไปหมดก็ยังคงถูกฟางผิงขุดเป็นโพรงลึกได้ในเวลารวดเร็ว ฟางผิงเข้าไปอย่างว่องไวเอาที่หินกระจัดกระจายปิดบังโพรงข้างบนเอาไว้ ก่อนจะกัดฟันคลานอยู่ใต้ดินเริ่มขุดต่อไปผู้ฝึกยุทธขั้นสี่สูงสุดแม้ข้างล่างจะเต็มไปด้วยก้อนหินไม่นานก็ถูกทะลวงจนเป็นทางเดินเส้นหนึ่ง ฟางผิงหลีกเลี่ยงจากทิศทางของพวกทหารคุ้มกันเหล่านั้นมุ่งหน้าไปตามทางที่มีพลังงานเข้มข้นในใจโอดครวญอย่างไม่หยุดหย่อนครั้งนี้เขาแทบจะกลายเป็นกระรอกบินอยู่แล้ว ขุดหลุมทะลวงถ้ำขุดหลุมทะลวงถ้ำเพื่อหินพลังงานเล็กน้อยนี้เป็นเรื่องง่ายหรือไง ระหว่างที่กำลังทะลวงถ้ำจู่ๆคลื่นพลังงานที่แข็งแกร่งก็ม้วนตัวขึ้นมา เวลานี้ฟางผิงรู้สึกราวกับตัวเองอยู่ท่ามกลางทะเลพลังงาน อนุภาคพลังงานนับไม่ถ้วนพรั่งพรูมาจากสี่ทิศทางเข้มข้นเกินไปแล้ว อันที่จริงทางเดินของถ้ำใต้ดินก็เป็นอนุภาคพลังงานบริสุทธิ์เช่นกันแต่ค่อนข้างยุ่งเหยิงทั้งหลังจากเสถียรแล้วก็จะสัมผัสไม่ได้ ตอนนี้อนุภาคพลังงานพวกนี้ยังไม่แข็งตัวแต่กำลังกระจายออกมาไม่ขาดสายก้อนหินในดินพวกนั้นคล้ายจะมีพลังงานขึ้นมาเช่นกัน เปิดแล้วฟางผิงสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยเร็วขนาดนี้เลย เขายังจะทันอย่างนั้นเหรอครั้งนี้จะเปิดออกนานเท่าไหร่กัน ในตอนที่เขาครุ่นคิดเรื่องพวกนี้ใต้ดินก็มีเสียงจี๊ดจี๊ดดังขึ้นอย่างวุ่นวาย ฟางผิงได้ยินเสียงก็มองไปรอบๆจู่ๆก็เห็นสิ่งมีชีวิตหลายตัวที่คล้ายกับหนูแต่คืออยู่รอบทิศทาง หนูแร่นี่คือสิ่งมีชีวิตถ้ำที่ฉินเฟิงงอชิงบอกว่ามีรสเลิศที่สุดฟางผิงตาเป็นประกายทันทีบางทีเขาอาจจะระวังตัวมากเกินไป อยู่ที่นี่บางทีการเคลื่อนไหวเอริกเกริกอาจจะถูกจับจ้อง แต่หนูแร่อาศัยอยู่ใกล้ๆแร่พลังงานมาโดยตลอดมักจะเคลื่อนไหวในทางเดินอุโมงค์เหมืองผู้ฝึกยุทธถ้ำกลับไม่สนใจอะไรเพราะหนูแร่มีขนาดเล็กเกินไปทั้งไม่นับเป็นปีศาจกลืนกินพลังงานน้อยมากๆเว้นเสียงแต่ว่าผู้ฝึกยุทธถ้ำจะอยากกินของอร่อยถึงจะหันมาสนใจล่าหนูแร่ไม่งั้นคงไม่คิดให้ความสำคัญการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ ฉันเป็นแค่หนูแร่ตัวหนึ่งฟางผิงพึมพำตอนนี้ฉันเป็นแค่หนูแร่ไม่สิฉันไร้ตัวตนยิ่งกว่าหนูแร่ซะยิ่งแค่ขนาดตัวใหญ่กว่าเท่านั้น กระแสพลังงานเข้มข้นอย่างมากโถมคลื่นครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งยังเป็นประเภทที่นุ่มนวล หากเป็นบนโลกฟางผิงคงเริ่มฝึกวิชาแล้วตอนนี้กลับไม่อาจสนใจเรื่องนี้ได้ขุดดินตามทิศทางพลังงานที่แพร่กระจายออกมาอย่างรวดเร็วหนูแร่ขุดดินไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว เส้นประยาวหลังจากนั้นไม่กี่นาทีในมือถือหินพลังงานที่คล้ายกับหินกรวดไว้ก้อนหนึ่งฟางผิงตาเป็นประกายแร่พลังงานความบริสุทธิ์สูง เขามาถึงเขตใจกลางแล้วไม่พูดมากฟางผิงรีบใส่แร่พลังงานไว้ในช่องเก็บของ เริ่มขุดไปข้างหน้าต่อตอนนี้รากไม้โปร่งแสงรอบๆยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆฟางผิงกลับไม่สนใจนักรากไม้พวกนี้มีไว้ข่มขู่เท่านั้นฟางผิงเห็นหนูแร่บางส่วนปีนไปดูดกลืนพลังงานบนรากไม้ด้วยซ้ำก็ไม่เห็นรากไม้จะทำอะไร ถ้ารู้ว่ารากไม้พวกนี้เป็นแค่ของหลอกคนเขาคงไม่ระมัดระวังตัวขนาดนี้ ไม่สนใจหนูแร่กับรากไม้พวกนั้นอีกฟางผิงขุดไปข้างหน้าต่อ ในตอนที่เขาจากไปได้ไม่นานรากไม้ราวกับเพิ่งมีปฏิกิริยาทีหลังเวลานี้กลับสั่นไหวเบาๆก่อนหนูแร่ที่คลานอยู่ด้านบนจะกลายเป็นกองเลือดในชั่วพริบตา รากไม้ที่สงบนิ่งมาโดยตลอดมีการสั่นไหวเล็กน้อยคล้อยหลังรากไม้ที่หยาบกร้านหลายเส้นก็คล้ายกับงูน้ำแหวกว่ายออกไปปัดกวาดใกล้ๆกับโพรงที่ฟางผิงเพิ่งจากไป บางทีอาจจะเพราะไม่พบอะไรทั้งไม่รับรู้ถึงลมหายใจไม่นานรากไม้ก็หยุดเคลื่อนไหวกลับมาสงบนิ่งเหมือนเดิม เส้นประยาว8ก้อน500กรัมแล้วสินะฟางผิงเก็บหินพลังงานระดับสูงก้อนเล็กๆมาตลอดทางแม้จะไม่ใหญ่มากแต่ความบริสุทธิ์สูงถึง 90% เกรงว่าจะถึง500กรัมได้ หินพลังงานฝึกวิชาความบริสุทธิ์สูงมีมูลค่าอย่างมากในมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ของสิ่งนี้คิดเป็น30คะแนนต่อ1กรัมราคาสูงลิ่ว ฟางผิงเงยหน้ามองด้านบนอาจจะเป็นพื้นที่ขุดหินพลังงานของระดับสูงแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าเสี่ยง ด้านบนนั้นมีเสียงเคลื่อนไหวของฝีเท้าเช่นกันฟางผิงถึงกระทั่งสัมผัสได้ว่ามีพลังจิตใจเบาบางกวาดลงมาด้านล่างด้วย ไม่ได้เป็นพลังจิตใจของยอดฝีมือระดับสูงแต่เป็นพลังจิตใจที่คล้ายกับต้นกล้าเล็กๆที่อยู่หน้าประตูเมืองนั้น หากฟางผิงไม่เก็บงำลมหายใจอาจจะถูกค้นพบไปนานแล้ว ไม่แปลกใจที่ใต้อุโมงค์จะไม่ค่อยมีคนสนใจอยากจะหลบจากการตรวจสอบพลังจิตใจพวกนี้แม้จะเป็นปรมาจารย์ก็ทำได้ยากบางทีปรมาจารย์ที่พลังจิตใจแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะทำได้แต่แข็งแกร่งจนถึงขั้นอำพรางจากต้นกล้านี้ได้นั่นหมายความว่าแข็งแกร่งเกินไปย่อมดึงดูดความสนใจของต้นหลิวปีศาจ ผู้อ่อนแออำพรางไม่ได้ผู้แข็งแกร่งก็มีการไหลเวียนของปราณที่ยากจะปกปิดยอดฝีมือได้ ช่างเถอะทิ้งหินพลังงานพวกนี้ไว้ก่อนข้างบนเป็นที่อยู่ของน้ำพุแห่งชีวิตแล้ว พลังงานที่แข็งแกร่งอย่างถึงที่สุดเวลานี้ยังทะลักไปข้างนอกไม่ขาดสายหินพลังงานบริสุทธิ์สูงข้างหน้าฟางผิงบางส่วนกำลังส่องแสงระยิบระยับเริ่มเปลี่ยนเป็นระดับสูงเห็นได้ชัดว่าพลังงานนี้แข็งแกร่งขนาดไหน เดินไปข้างหน้าต่อยิ่งเคลื่อนไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ฟางผิงก็ยิ่งรู้สึกว่าเคลื่อนไหวลำบากมากขึ้นเท่านั้น พลังงานเข้มข้นสกัดการเคลื่อนไหวของเขาอยู่บ้างจวบจนคลานอยู่พักหนึ่งจู่ๆฟางผิงก็รู้สึกผ่อนคลายลงไม่น้อย ตอนนี้ฉันน่าจะอยู่ใต้แหล่งพลังงานแล้วฟางผิงรับรู้ได้ในตอนที่เขาปีนมาถึงด้านล่างยอดฝีมือขั้น8ด้านบนที่กำลังดูดกลืนพลังงานคนนั้นก็ลืมตามองไปรอบๆขมวดคิ้วเล็กน้อย รอบด้านยอดฝีมือขั้น7พวกนั้นกำลังหลับตาดูดกลืนพลังงานเพื่อรักษาตัวเองอยู่รอบนอกยอดฝีมือขั้น5ขั้น6ก็พยายามดูดกลืนพลังงานเช่นกัน มองอยู่สักพักไม่สัมผัสถึงสิ่งผิดปกติอารยะเฟิงก็หลับตาลงคิดมากไปแล้ว หากมียอดฝีมือหรือสัตว์ประหลาดมาถึงที่นี่ปิดบังเขาได้แต่คงไม่อาจปิดบังเทพผู้พิทักษ์ได้หรอก ส่วนผู้ที่อ่อนแอก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เช่นกันเสี้ยวนาทีที่อารยะเฟิงผู้นั้นหลับตามุมหนึ่งของโถงใหญ่บนพื้นนั้นนูนขึ้นมาเล็กน้อยเสียงบางเบาถูกกลบด้วยเสียงคลื่นพลังงานที่พรั่งพรูกระทบกัน หัวที่ดำปีโผล่ออกมาครู่ต่อมาหัวนั้นก็นิ่งค้างไป คนเยอะขนาดนี้เลยหัวใจของฟางผิงแทบจะกระเด็นหลุดออกมา เขาเพิ่งจะตั้งใจฟังอยู่ข้างล่างไม่ได้ยินเสียงอะไรเขาถึงอยากโผล่หัวขึ้นมาดู ใครจะรู้ว่าข้างงบนั้นมีคนเยอะขนาดนี้คนพวกนี้กระทั่งหัวใจยังไม่เต้นกันหรือไง ไม่ใช่ว่าหัวใจหยุดเต้นแต่เพราะเสียงพลังงานที่พรั่งพรูจึงกลบเสียงพวกนี้ไปทำให้ฟางผิงได้ยินแค่เสียงกระทบกันของพลังงานเป็นพักๆเท่านั้น นี่มันเรื่องอะไรกันจะให้ฉันขโมยของใกล้หูใกล้ตายอดฝีมือเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ นี่ไม่ใช่การรนหาที่ตายหรือไงฟางผิงใจเต้นตึกตักเขาสงสัยว่าหากไม่เคยหลอมหัวใจมาเมื่อกี้เขาน่าจะตกใจจนหัวใจระเบิดไปแล้ว คนที่อยู่ด้านหน้าสุดนั้นร่างทองเปล่งแสงระยิบระยับแม่งเห็นได้ชัดว่าเป็นยอดฝีมือร่างทอง ทั้งห่างจากที่ที่ฟางผิงยื่นหัวออกมาไม่ถึง2 เมตรก็มีคนคนหนึ่งนั่งสมาธิอยู่หันก้นให้เขาระยะนั้นใกล้จนถึงขั้นดมได้ชัดเจนว่าเป็นกลิ่นยังไง ฟางผิงไม่กล้าจะกลืนน้ำลายด้วยซ้ำถูกได้ยินเข้าจะตายเอาน่ากลัวเกินไปแล้ว เขารู้สึกอยากกลับบ้านอยู่บ้างต่อหน้าขั้น8ไม่สิข้างบนยังมีต้นไม้ปีศาจขั้น9อีกนี่เป็นเรื่องที่ขั้น4ทำได้ที่ไหน ชินเฟิงงอชิงไอเวนนั่นถึงจะอวดเก่งขนาดนั้นเจอเจียวยังเกือบฉี่ราดกางเกงเลย ต่อให้เจียวอันตรายแค่ไหนก็ไม่อันตรายถึงขั้นนี้หรอกมั้ง ฟางผิงไม่ได้ตกใจจนฉี่ราดกางเกงเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษที่คนอื่นนับถือได้แล้ว ตอนที่373หัวขโมยที่บ้าระห่ำ1กดความหวาดผวาไว้ในใจฟางผิงเงยหน้าขึ้นเบาๆตอนนี้เขาเห็นน้ำตกพลังงานโปร่งแสงนั้นเช่นกัน พลังงานอันเข้มข้นสุดขีดทะลักออกไปข้างนอกไม่ขาดสาย ทุกคนในโถงใหญ่ต่างพากันดูดกลืนพลังงานพวกนี้อย่างบ้าคลั่ง การมีอยู่ของน้ำตาราวกับเป็นเรื่องธรรมดาเสียงน้ำกระทบไหลเวียนอย่างต่อเนื่องคลื่นที่ถาโถมเกิดเป็นเสียงซู่ซ่าอยู่พักใหญ่ ในห้องโถงถึงกระทั่งเกิดเป็นละอองฝนเล็กๆพลังงานเข้มข้นเกินไปเกาะแน่นกันจนกลายเป็นฝนเม็ดเล็กๆหยดลงมานับไม่ถ้วนก่อนจะกลายเป็นหินพลังงานที่มีขนาดเท่าเม็ดข้าว ฟางผิงเงยหน้าขึ้นเม็ดฝนจำนวนไม่น้อยร่วงสู่ปากของเขาชั่วพริบตาก็เปลี่ยนเป็นพลังงานเข้มข้นเริ่มพุ่งชนอวัยวะภายในของเขา นี่ตกลงเป็นพลังงานมากถึงเท่าไหร่กันแน่น่ากลัวเกินไปแล้ว ห้องแหล่งพลังงานของมหาวิทยาลัยนับเป็นเรื่องอะไรไร้ประโยชน์สิ้นดีแทบเป็นคนละเรื่องกันเลย พลังงานที่ให้ความรู้สึกสบายๆนั้นเกือบทำให้ฟางผิงตกอยู่ในภวังค์เริ่มฝึกวิชาเขาหลับตาลงอย่างอดใจไม่ไหวอยู่บ้าง ครู่ต่อมาฟางผิงกลับรีบดึงสติคืนมารนหาที่ตายคนพวกนี้คงเหมือนกับฉันสินะลุ่มหลงอยู่ในความรู้สึกสบายพวกนี้ฉันไม่มีคลื่นพลังงานอะไรขอแค่ทุกคนไม่ลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นว่าฉันอยู่ที่นี่ แต่ถ้าลืมตาฉันก็ตายสถานเดียวแล้วอันตรายเกินไปฟางผิงมองสายน้ำพลังงานที่คล้ายกับน้ำตกข้างหน้าไปอีกครั้งตกกลับลงไปข้างล่างตอนนี้พลังงานที่ท่วมล้นออกมาเทียบกับน้ำตกแล้วเป็นเพียงแค่ไม่กี่หยดเท่านั้น ทำหรือไม่ทำทำหรือไม่ทำดีฟางผิงใจร้อนเหมือนไฟสุมตอนนี้จะรอนานไม่ได้แล้วหากทุกคนฝึกวิชาเสร็จหรือดูดกลืนจนถึงขีดกำจัดก็จะไม่สามารถดูดกลืนได้อีกเพราะคงจะมีคนลืมตาขึ้นมาแล้ว ตอนนี้อยู่ใกล้หูใกล้ตาขั้น8อยู่เหมือนกันทั้งข้างบนน้ำตกยังมีรากไม้จำนวนมากชอนชัยอยู่รอบโถงใหญ่นั่นเป็นรากของต้นหลิวปีศาจ ต้นหลิวปีศาจน่าจะอาศัยลมหายใจหรือพลังจิตใจเพื่อสัมผัสถึงเป้าหมายฉันเก็บงำลมหายใจไว้อันที่จริงไม่ได้มีการคงอยู่ ไม่สิเสื้อผ้าลมหายใจที่ติดบนเสื้อผ้าจะอำพรางได้หรือเปล่า ฟางผิงไม่มั่นใจเท่าไหร่มนุษย์นั้นไม่สามารถแยกแยะได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ต้นหลิวปีศาจกลับพูดยาก ฟางผิงนึกมาถึงตรงนี้ก็รีบมุดลงไปในดินไม่นานก็โผล่หัวขึ้นมาอีกครั้งบนร่างของฟางผิงนอกจากดินที่ห่อหุ้มไว้ก็ไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลย ตอนนี้ต้นหลิวปีศาจน่าจะไม่รับรู้ถึงตัวฉันแล้วสินะกลิ่นของดินมีอยู่เต็มไปหมด ฟางผิงไม่กล้ากระทั่งหายใจด้วยซ้ำถือโอกาสที่พลังงานทะลักออกมาเบียดร่างขึ้นไปข้างบนดึงตัวเองออกมาจากพื้นดิน เห็นว่าผู้ฝึกยุทธร่างทองคนนั้นอยู่ไม่ไกลฟางผิงก็เคลื่อนย้ายสายตาไปที่อื่นทันทีไม่กล้ามองนาน น่าเสียดายที่ฝีมือเขาไม่แข็งแกร่งพอหากเขาเป็นยอดฝีมือขั้น7หากถูกจู่โจมตอนนี้บางทีอาจฟันยอดฝีมือขั้น8ด้วยดาบเดียวได้ทำลายร่างทองคงกระพันเขาให้พินาศ รู้สึกเสียดายอยู่พักหนึ่งฟางผิงก็ไม่คิดมากอีกขอแค่มีความสามารถพอครั้งนี้ไม่อาจสังหารอีกฝ่ายได้ครั้งหน้าก็ทำได้เหมือนกัน ไหนๆก็มาแล้วลองเสี่ยงสักครั้งเถอะขอแค่พวกเขาไม่ลืมตาก็มองไม่เห็นตัวเองแล้ว หากลืมตาฟางผิงนึกมาถึงตรงนี้ก็วกกลับมาใต้ดินอีกครั้งไม่ไหวต้องขุดโพรงใต้น้ำพุสักหน่อยหากมีคนลืมตาจะได้กระโดดหนีลงในโพรงทันที แต่ว่าโอกาสถูกกดดันจนตายก็ไม่น้อยเหมือนกัน แม้ยอดฝีมือขั้น8จะหาตัวเองไม่พบปล่อยพลังจิตใจออกมากดดันก็สามารถกดดันตัวเองตายได้แล้ว แต่ฟางผิงพนันว่าอีกฝ่ายไม่อาจปล่อยพลังจิตใจอย่างส่งเดชเวลานี้ในโถงยังมีผู้ฝึกยุทธขั้น5ขั้น6อีกหลายคนพลังจิตใจของฟางผิงแข็งแกร่งมากกว่าพวกเขา อยู่ที่ว่าขั้น8จะปล่อยให้คนพวกนี้ถูกฝังไปพร้อมกับตัวเองหรือไม่แค่นั้น คนพวกนี้ต่างเป็นบุคคลชั้นยอดของเมืองจู้หลิวแม้จะเป็นขั้น8ก็ไม่กล้าสังหารสุ่ม4สุ่ม5เช่นกัน ในใจนึกถึงเรื่องพวกนี้ฟางผิงไม่คิดจะชักช้าอีกทะลวงขุดโพรงต่อครั้งนี้ไม่ได้ขุดจนทะลุแค่ขุดถึงพื้นผิวก็หยุดลงแค่นั้นก่อนฟางผิงจะกลับขึ้นมาอีกครั้ง เส้นประยาวพนันกันสักตั้งคนกล้าอิ่มคนขลาดอดขอแค่ไม่สังหารในชั่วพริบตาฉันมีหวังหนีรอดอยู่แล้ว แต่ต้องพนันจริงๆหรือไงหรือรอให้คนไปแล้วฉันค่อยลองดี ฟางผิงเงยหน้ามองน้ำพุพลังงานไปแอวบหนึ่งมองดูอย่างละเอียดแล้วฟางผิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้านนอกน้ำพุพลังงานมีระลอกคลื่นชั้นหนึ่งสั่นไหวอยู่ตลอด ฟางผิงไม่ใช่ขั้นสี่ทั่วไปพลังจิตใจของเขาแข็งแกร่งอย่างมากตอนนี้คาดเดาในใจได้แล้ว ม่านที่สร้างจากพลังจิตใจไม่ต่างจากที่ผู้เฒ่าเฉินกับขังฉินเฟิงงอชิงในตอนนั้นเท่าไหร่ แต่นั่นแค่ชั่วคราวทั้งยังกักตัวฉินเฟิงงอชิงที่เป็นพวกอ่อนแอครู่เดียวเท่านั้น แต่พลังงานที่มหาศาลขนาดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้เฒ่าเฉินสามารถปิดผนึกได้อย่างน้อยต้องเป็นขั้น9ถึงจะมีหวัง ทั้งอยากจะผนึกให้นานเกรงว่าต้องสิ้นเปลืองกำลังไปไม่น้อย ต้นหลิวปีศาจทำให้ม่านมั่นคงหรือราชาของเมืองจู้หลิวเป็นคนทำกันแน่ ไม่สิบางทีราชาหลิวอาจจะไม่อยู่ในเมืองฟางผิงไม่รู้ว่าตัวเองคาดเดาถูกหรือเปล่าทำได้แค่วิเคราะห์ออกมาแบบนี้เพราะทางเดินเข้าถ้ำใต้ดินทางนั้นต้องมียอดฝีมือเมืองจู้หลิวเฝ้าระวังอยู่แน่ ตอนนี้เมืองจู้หลิวมีขั้น8แค่2คนคนหนึ่งอยู่ที่นี่ขั้น8อีกคนอาจจะเฝ้าทางเดินไม่ไหว สิ่งที่ฟางผิงไม่รู้คือขั้น8คนนั้นไปจับตามองเมืองไปเออร์แล้วราชาหลิวเฝ้าระวังอยู่ที่ทางเดินด้วยตัวเอง ถ้ามีแค่ต้นหลิวปีศาจอยู่ที่นี่เพื่อทำให้ม่านมั่นคงเกรงว่าคงจะไม่ลงมือเพราะหากทำให้ม่านพังทลายเพราะสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างฉันแค่คนเดียวงั้นพลังงานพวกนี้ต้องเสียเปล่าแล้ว พลังงานเยอะขนาดนี้สร้างระดับสูงขึ้นมาหลายคนคงไม่ใช่เรื่องยากสินะ ตอนนี้ฟางผิงใจเต้นระส่ำไม่หยุดอันตรายเกินไปแล้ว อันตรายจนถึงขั้นเขาไม่อยากทำสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยินยอมที่จะปล่อยไป หากไม่ทำตาเท่าหลีจะประคองได้นานเท่าไหร่กันพลังจิตใจสูญสลายร่างทองพังทลายตอนนี้เหลือแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายถือเป็นโชคดีของตาเท่าหลีแล้วที่พลังจิตใจอ่อนแอเกินไปไม่สามารถปลดปล่อยได้จึงไม่ถึงกับดับสูญไปหมดพลังจิตใจที่หลงเหลือรวมกับร่างทองที่บุบสลายนี่จึงทำให้เขายังมีชีวิตรอดจนถึงตอนนี้ได้ กลับไปบนโลกมนุษย์บางทีอาจจะมีวิธีช่วยเหลือเขา แต่เมื่อไหร่จะได้กลับไปกัน หากประวิงเวลานานกว่านี้เกรงว่าตาเท่าหลีจะตายจริงๆแล้ว หากตายสภาพแบบนี้งั้นสู้ให้ตายก่อนหน้านี้ไม่ดีกว่าเหรออย่างน้อยก็ตายแบบองอาจมาตายตอนนี้น่าคับข้องใจจะตายไป มีน้ำแร่พลังงานพวกนี้อาจจะสามารถช่วยฟื้นฟูกึ่งร่างทองของเขาได้ละมั้งฟื้นฟูร่างทองเขาก็ตายไม่ได้แล้ว ตาแก่คุณไม่รู้ซะแล้วว่าตัวเองได้กำไรอย่างหนักใช้ส่วนลดเล็กน้อยในตอนนั้นแลกเปลี่ยนกับชีวิตตัวเองตอนนี้ หากรู้ว่าตัวเองจะเหลือแค่ฮือกลมสุดท้ายตายไปไม่ดีกว่าหรือไงคุณตายแล้วอย่างมากผมก็ล้างแค้นให้ตอนนี้กลับอยู่ในสภาพครึ่งเป็นครึ่งตายหรือจะให้ผมมองดูคุณตายอยู่แบบนี้ หากตาเฒ่าหลีตายจริงๆอย่างมากฟางผิงก็จะล้างแค้นให้เขาเท่านั้น แต่ในเมื่อคนไม่ตายหรือจะให้มองเขาตายไปอย่างไร้ค่าแบบนี้ ความคิดพลุกพล่านขึ้นมาอีกครั้งพนันกันสักตั้งเถอะ ตอนที่373หัวขโมยที่บ้าระห่ำ2ฟางผิงฟื้นคืนแววตาหนักแน่นขึ้นมาไม่มองคนข้างหน้าพวกนั้นอีกหันไปกวาดสายตามองผู้ฝึกยุทธขั้น5ขั้น6เยี่ยมหลับตาฝึกวิชากันหมด ก็ถูกฟางผิงยังไม่เคยเห็นใครลืมตาฝึกวิชามาก่อน พวกคนข้างหน้าคงจะไม่มีใครลืมตาเหมือนกันใช่หรือเปล่า ไม่เดินบนพื้นดินอีกฟางผิงแตะเท้าขึ้นบนอากาศ แม้จะเคลื่อนที่บนอากาศรอบกายฟางผิงก็ยังคงไม่มีคลื่นปราณและพลังงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับม่านพลังงานแสนขี้โกงนี้ด้วยเช่นกัน ไม่มองด้วยตาเปล่าใครก็ไม่อาจค้นพบได้ว่ากลางอากาศมีคนเพิ่มขึ้นมาอีกคน ฟางผิงคิดว่าหลังจากนี้น่าจะรับเล่นละครเป็นมือสังหารได้แล้ว น้ำตกพลังงานยังพรั่งพรูพลังงานออกมาข้างนอกไม่ขาดสายฟางผิงสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของประตูเล็กๆนั้นได้แล้ว อาศัยช่องแค่นี้คงไม่ไหวไม่มากพอต้องเข้าไปแล้วเปิดช่องเก็บของกรอกใส่ให้เต็ม แต่ถ้าลงมือสกัดต้องถูกค้นพบอย่างรวดเร็วฟางผิงตระหนักได้ถึงปัญหาทันทีนี่ไม่ได้ทำแบบหลบๆซ่อนๆขอแค่เขาสกัดพลังงานไม่นานคนพวกนี้จะได้สติ ฟางผิงมองขั้น8ที่อยู่ใกล้กับน้ำตกพลังงานมากที่สุดไปแอร์วบหนึ่งหากรบกวนการจัดสรรพลังงานอย่างมาก1วินาทีอีกฝ่ายจะรับรู้ถึงความผิดปกติได้แล้ว ลืมตาระเบิดพลังเต็มที่ใช้เวลา2วินาที2วินาทีเขาจะสามารถมุดหนีลงใต้ดินไปได้ไกลเท่าไหร่ หนีลงใต้ดินคงช้าไม่น้อยตอนที่ตกสู่พื้นต้องใช้เวลาอยู่บ้างอย่างมากคงหนีได้50เมตรหากเขาระเบิดเต็มกำลังอย่างไม่สนใจอะไรฉันก็ตายสถานเดียว50เมตรทั้งยังอยู่ภายในขอบเขตกดดันของขั้น8เวลานี้สิ่งเดียวที่สามารถพนันได้ก็คืออีกฝ่ายไม่อาจสังหารยอดฝีมือที่ต่ำกว่าระดับสูงทั้งหมดได้ ขอแค่มีความลังเลเล็กน้อยฟางผิงก็สามารถหนีออกไปไกลได้100 เมตรห่างจากขอบเขตกดดันของเขาแล้วต่อให้ระเบิดพลังก็ไม่อาจฆ่าเขาได้อีก พนันกันสักตั้งตัดสินใจได้แล้วฟางผิงก็ลงมือทันทีทะลวงเข้าไปในช่องทางที่ไร้รูปร่างเปิดช่องเก็บของก่อนจะเริ่มดูดซับอย่างรวดเร็ว พลังงานที่ทะลักออกมานับไม่ถ้วนกดดันฟางผิงจนแทบจะถูกชนกระเด็นออกมา คล้ายจะเคลื่อนไหวแรงไปอยู่บ้างเวลานี้พลังงานยังไม่ทันถูกสกัดเปลือกตาของขั้น8ที่อยู่ข้างล่างก็ขยับเล็กน้อยราวกับกำลังจะเปิดออก ฟางผิงคำรามอยู่ในใจรีบดูดเข้าสิ1ลูกบาศก์เมตรไม่ได้ใหญ่มากแต่พลังงานหลั่งไหลช้าอยู่บ้างฟางผิงจำเป็นต้องเข้าไปลึกอีกก้าวใช้มือกดที่ข้างบนน้ำตกพลังงานการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ทางเดินสั่นไหวขึ้นมาทันที พลังงานยังไม่ทันถูกสกัดแต่ต้นหลิวปีศาจรับรู้ถึงความผิดปกติแล้วมีคนกำลังขโมยน้ำแร่แห่งชีวิต เวลานี้ช่องเก็บของยังไม่ทันเติมเต็มฟางผิงก็ตระหนักได้ถึงภัยที่เคลือบคลานเข้ามาแล้วจะยังกล้าขโมยต่อได้ยังไงพุ่งลงไปใต้ดินโดยแทบไม่ต้องคิดไม่อาจสนใจแล้วว่าจะก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวรุนแรงยังไงเสี้ยวพริบตาก็ถลาลงไปในโพรงทันที เขาเพิ่งจะร่วงสู่พื้นดินยอดฝีมือขั้น8ก็ลืมตาขึ้นประกายแววตาดุดันปล่อยพลังจิตใจครอบคลุมในชั่วพริบตา ฟางผิงรู้สึกแค่ว่าอวัยวะภายในของตัวเองแทบจะระเบิดออกมาพลังจิตใจราวกับจะระเบิดเช่นกันฝืนความเจ็บปวดทะลวงลงไปใต้ดินในทันที เขาลงไปใต้ดินแล้วยอดฝีมือร่างทองขั้น8ก็หน้าเปลี่ยนสีแทบไม่มีความลังเลอะไรตบฝ่ามือลงพื้นดินไปทันทีห้องโถงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงขึ้นมา เวลานี้ทุกคนต่างได้สติกันหมดแล้วคนบางส่วนถึงกระทั่งร่างไหวเอนพวกที่กำลังทะลวงด่านกระอักเลือดออกมาในชั่วพริบตาพลังงานปะทุขึ้นชั่วพริบตาก็มีหลายคนถูกระเบิดออกไป ท่านอารยะเฟิงในหมู่แม่ทัพขั้น7พวกนั้นมีคนกระอักเลือดด้วยเช่นกันพวกเขาลืมตาช้าไปอยู่บ้างทั้งยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวจึงไม่ทันเห็นเงาของฟางผิง เห็นอารยะเฟิงโมโหก็ตกใจไม่ได้อารยะเฟิงไม่ได้สนใจคนพวกนั้นขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยซัดฝ่ามือไปยังพื้นข้างล่างอีกครั้ง ในห้องโถงมีหลายคนถูกระเบิดด้วยเช่นกันอารยะเฟิงกำลังคิดจะใช้พลังจิตใจเห็นฉากนี้จึงขมวดคิ้วขึ้นทันทีหากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกที่ต่ำกว่าขั้น7ต้องถูกเขาฆ่าตายแน่ เงยหน้ามองน้ำพุแห่งชีวิตแอร์วบหนึ่งเทพหลิวกำลังปิดผนึกช่องทางแล้ว อารยะเฟิงเผยท่าทีโมโหออกมาครั้งนี้เกรงว่าจะทำให้เทพหลิวไม่พอใจแล้วตอนนี้เทพหลิวกำลังปิดผนึกช่องทางคงไม่คิดจะสนใจเขาอีก มีคนขโมยน้ำพุแห่งชีวิตหนีลงใต้ดินไปทุกคนรีบตามไปจับกุมเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนของอารยะเฟิงดังไปทั่วใต้ดินไม่รอให้คนอื่นๆมีปฏิกิริยาอารยะเฟิงซัดฝ่ามือทำลายพื้นไปหนึ่งครั้งก้อนหินก้อนดินจำนวนมากกระจัดกระจายขึ้นมาครั้งนี้ไม่มีพลังจิตใจปะปนคนอื่นๆออกจากการฝึกวิชาแล้วจึงไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ตรวจสอบอยู่พักหนึ่งก่อนดินก้อนหนึ่งที่ถูกย้อมด้วยเลือดสีแดงจะลอยสู่มือของเขา สัมผัสเล็กน้อยอารยะเฟิงก็สีหน้าเปลี่ยนทันทีตะโกนว่าผู้ฝึกยุทธจากดินแดนเกิดใหม่ปิดผนึกทางเดินทั้งหมด ปิดเมืองราชาเจ้ามู่หลิวเฟิงแม่ทัพทั้งสองรีบไปปิดเมือง หลิวเย่มู่ชิงไปปิดผนึกทางใต้ดินคนอื่นๆขุดลงไปค้นหาในทางเดินใต้ดิน อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ในขณะที่ออกคำสั่งยอดฝีมือขั้น8คนนี้ก็ปล่อยพลังจิตใจเริ่มตรวจสอบทางเดินใต้ดิน ไม่นานเส้นทางหลบหนีของฟางผิงก็ถูกเขาตรวจจับได้ อารยะเฟิงรีบตามไปอย่างรวดเร็วผลปรากฏว่าพอถึงครึ่งทางทางเดินที่คดเคี้ยวใต้ดินก็แยกเป็นหลายปากทาง อารยะเฟิงกระจายพลังจิตใจออกไปกลับค้นพบทางเดินสองเส้นทาง เส้นทางแรกเป็นทางเดินที่ฟางผิงใช้ตอนมาอีกเส้นทางเป็นทางเดินที่บุกเบิกใหม่เพื่อใช้หลบหนี ทว่าระหว่างที่อารยะเฟิงกำลังวางแผนจะค้นหาต่อพลังจิตใจที่แข็งแกร่งสายหนึ่งก็ทะลักออกมาช่วยฉันปิดผนึกน้ำพุแห่งชีวิต เวลานี้ในโถงใหญ่ที่อยู่ไกลนั้นน้ำตกพลังงานยังพรั่งพรูออกมาไม่ขาดสาย ก่อนหน้านี้เปิดช่องทางแม้จะถูกผนึกไปบางส่วนก็ยังมีบางส่วนกำลังปล่อยพลังงานออกมาไม่หยุดหย่อน ฝืนปิดผนึกม่านพลังจิตใจอย่างกระทันหันทำให้ม่านที่มั่นคงเริ่มไม่เสถียรขึ้นมา อารยะเฟิงหน้าเปลี่ยนสีอีกครั้งตะโกนว่าตามไปทางใต้หัวขโมยหนีไปทางใต้ พูดจบอารยะเฟิงก็รีบกลับไปอย่างว่องไวน้ำพุแห่งชีวิตคือเรื่องที่สำคัญกว่าหัวขโมยฉกน้ำแร่แห่งชีวิตไปส่วนหนึ่งเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นหากม่านพังทลายน้ำแร่แห่งชีวิตทั้งหมดจะทะลักออกไปราชากลับมาอาจจะฆ่าเขาได้ เส้นประยาวใต้ดินฟางผิงพยายามกลืนเลือดและเศษอวัยวะภายในกลับลงไป กระโจนร่างมุ่งไปข้างหน้าบุกเบิกทางเดินใหม่อย่างสุดชีวิต ไม่สนใจเสียงคำรามด้วยความโมโหข้างหลังฟางผิงปกปิดลมหายใจทั้งหมดไว้แต่ตอนนี้เขากำลังหลบหนีไม่อาจฝังกลบทางเดินใต้ดินนั้นได้ แม้ว่ายอดฝีมือขั้น8จะไม่ตามมาแล้วแต่ก็มียอดฝีมือขั้น7เริ่มปล่อยพลังจิตใจไล่ตามมายังทางเดินแล้วเช่นกัน ตาเท่าหลี่ยังอยู่ที่โรงเตี๊ยมเส้นทางที่ใช้ตอนมาถึงชั้นจะกลบฝังไปบางส่วนแต่หากตรวจสอบอย่างละเอียดจริงๆไม่ช้าก็เร็วคงจะหาโรงเตี๊ยมเจอแน่ๆหากถูกหาเจอตาเท่าหลี่ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยยังต้องย้อนกลับไปพาเขาหนีไปด้วยกันฟางผิงฝืนความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บของอวัยวะภายในรีบบุกทะลวงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พลังจิตใจที่อยู่ข้างหลังเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วร่องรอยแบบนี้ชัดเจนเกินไปแล้วครู่ต่อมาฟางผิงก็ทะลวงขึ้นไปข้างบนดึงตัวขึ้นมาในทางเดินใช้เส้นทางของอุโมงค์ขุดแร่แทน ดอกจันดอกจัน